สวัสดีครับพบกับผม Soravit WhiteSun นะครับกลับมาอีกแล้วครับคราวนี้พูดถึงแมคลาเรนไป คราวนี้มาพูดถึงเสือของอังกฤษก็คือจากัวนั่นเอง คันแรกคือ E-Type Lightweight ครับ ผลิตมาเมื่อปี 63-64 แต่ตัว gen แรกผลิตเมื่อมีนาคมปี 61-68 เจ้านี่เป็นตัว Lightweight ที่ใช้แข่งขันนะฮะเครื่องยนต์ 3.8 ลิตรพร้อมกับ Weber Carburetor บนห้องเครื่องฮะ แล้วก็เกียร์ 5 สปีด manual นะครับเอามา XJ220 ผลิตเมื่อปี 92-94 เครื่องยนต์ V12 ในตัวคอนเซปต์และเครื่องยนต์ 3.5 ลิตร Twin Turbocharged V6 ในรุ่นจริง บรรพบุรุษเจ้านี่เป็น Jaguar XJR 15 ฮะ และรุ่นต่อไปจากเจ้านี่ก็คือ CX75 นะฮะพูดผิดนิดนึงครับ ตัวคอนเซปต์กับเครื่อง V12 ฮะเจ้านี่ในเซต Speed Machine เซตนี้เจ้านี่ในเซต Gran Turismo นี่ในแพ็กเกจ 5 คัน 2 คันนี้เป็น Basic Car E-Type Lightweight เป็นล้อยางทั้งหมด นี้มาเซตพร้อมรถบรรทุกคันนี้ คันนี้มาเซตพร้อมกับ Gulf Porsche และ Mercedes 300 SL และเจ้านี่เพิ่งมาล่าสุด ต้นปีนี้อะฮะถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ขอให้คุณแชร์ ไลค์ Subscribe ทำอะไรก็ได้ที่คุณชอบทำนะครับ คลิปมาใหม่ทุกวันอาทิตย์นะครับไว้เจอคลิปต่อไปครับ แล้วเจอกันครับผม